สุขภาพดีไม่มีขายอยากได้ต้องสร้างเอง สวัสดีค่ะ ดิฉันปิยะฉัตรนาคผู้ค่ะ วันนี้จะขอแนะนำผลิตภัณฑ์ของ SUCCESSMORE ให้ท่านฟังนะคะ ก่อนอื่นต้องบอกว่า SUCCESSMORE มีโรงงานการผลิตเป็นของตัวเองนะคะ โดยทุ่มทุนถึง 115 ล้านบาทในการสร้างโรงงานนะคะ และทำให้เราสามารถควบคุมคุณภาพการผลิตได้ และเรายังมีคุณหมอนะคะ ซึ่งเป็นนายแพทย์สิทธวีเกียรติชวนันท์นั่นเองนะคะ ที่เป็นกรรมการบริหารของ SUCCESSMORE เป็นผู้ดูแลการผลิตอย่างใกล้ชิดนะคะ เพราะฉะนั้นผลิตภัณฑ์ของเรามั่นใจได้เลยว่ารับประทานและปลอดภัยแน่นอนนะคะ และท่านยังมีกลยุทธ์ในการพัฒนาผลิตภัณฑ์ 3 กลยุทธ์ด้วยกัน โดยกลยุทธ์ที่ 1 ก็คือความหลากหลายค่ะ ท่านเน้นเรื่องของการทำการตลาดที่หลากหลาย สามารถตอบโจทย์ผู้บริโภคได้ครอบคลุม ทำให้เราที่เป็นนักธุรกิจทำการตลาดได้ง่ายขึ้นนะคะ อย่างที่ 2 ก็คือเรื่องของนวัตกรรมนะคะ เราใช้นวัตกรรมเทคโนโลยีใหม่ๆกับผลิตภัณฑ์ของเราทำให้ผลิตภัณฑ์ของเราเห็นผลลัพธ์นะคะ แล้วก็ปลอดภัยต่อผู้บริโภค ไม่มีผลข้างเคียง อันนี้เน้นมากๆเลยนะคะ เรื่องความปลอดภัย เพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยมั่นใจได้เลยค่ะ แล้วเรายังมีกลยุทธ์ที่ 3 ก็คือความคุ้มค่าเงิน ผลิตภัณฑ์ของเราคุ้มค่ายังไงก็กินแล้วเห็นผลลัพธ์นะคะ คนก็จะกลับมาซื้อซ้ำก็จะทำการตลาดได้ง่าย ถูกต้องไหมคะ เรามาดูกันนะคะ ผลิตภัณฑ์ของเราตอนนี้มี 80 กว่ารายการหลากหลายมากเลยนะคะ แบ่งออกเป็น 6 กลุ่มด้วยกัน กลุ่มที่ 1 คือ นูทรินอลซึ่งเป็นอาหารเสริมนะคะทำให้เราสุขภาพดีจากภายในสู่ภายนอก และดูแลได้เฉพาะจุดได้ทั่วตัวเลยตั้งแต่สมองดวงตากระดูกหลอดเลือดนะคะลำไส้ แล้วยังดูแลลึกไปถึง DNA ของเราเลยนะคะ กลุ่มที่ 2 ก็เป็นกลุ่ม เอสโมเน่ซึ่งเป็นผลิตภัณฑ์เสริมความงามค่ะเราก็จะมีครีมบำรุงผิว ครีมชำระล้างใบหน้านะคะ สบู่ล้างหน้า แล้วก็มีผลิตภัณฑ์แต่งแต้มเติมสีให้กับใบหน้าท่านด้วยนะคะ เรามาดูกลุ่มที่ 3 กันนะคะ ก็คือ Body Sheer ซึ่งเป็นผลิตภัณฑ์ที่เป็นของใช้ส่วนตัวนะคะ ในการที่จะทำความสะอาดอย่างเช่น ยาสีฟันน้ำยาขอโทษนะคะ ครีมอาบน้ำแชมพู ครีมนวดผม เจลว่าน โลชั่น อันนี้นะคะ โรลออนก็มีค่ะ พวกนี้เนี่ยเป็นกลุ่มผลิตภัณฑ์ที่ทุกคนต้องใช้กันอยู่แล้ว และใช้หมดไปด้วยทุกเดือนทุกเดือน และต้องกลับมาซื้ออยู่แล้วนะคะ เพราะฉะนั้นกลุ่มนี้จะเป็นกลุ่มที่ทำให้คนที่อยากจะทำธุรกิจสามารถที่จะสร้างธุรกิจบนรายจ่ายได้ คนที่อยากจะทำการตลาดการขายก็สามารถขายได้ง่าย ๆ เลย เพราะคุณต้องกินต้องใช้ของเราเป็นสินค้าที่ดีมีคุณภาพคุ้มค่าเงินจริง ๆ ค่ะ กลุ่มถัดไปนะคะก็เป็นกลุ่ม Neatly Home นะคะ กลุ่ม Neatly Home เนี่ยก็จะเป็นกลุ่มผลิตภัณฑ์ทำความสะอาดในครัวเรือนนะคะ ซึ่งประกอบไปด้วยน้ำยาล้างจาน น้ำยาซักผ้า แล้วก็ปรับผ้านุ่มนะคะ น้ำยาล้างจานของเราก็ใช้ดีมากๆ เป็นตัวที่ได้รับใบรับรองจากกรมวิทยาศาสตร์ สามารถย่อยสลายทางชีวภาพได้ถึง 94% เลยทีเดียวนะคะ สามารถล้างจานชาม แล้วก็ ทำให้เรารู้สึกปลอดภัยนะคะ ไม่มีสารเคมีตกค้าง สามารถไปล้าง ขวดนมให้กับเด็กได้ด้วย สามารถล้างพืชผักต่างๆได้ด้วยนะคะ ผักผลไม้ต่างๆ แล้วก็ยังสามารถเอาไปล้าง ชำระล้างทำความสะอาด สัตว์เลี้ยงของท่านได้ด้วยนะคะ แล้วก็ทำความสะอาดเช็ดถูภายในบ้านได้ ทำความสะอาดรถได้ ล้างไปล้างมาล้างหนี้ล้างสินให้กับคนได้ด้วยนะคะ โอ้โห สุดยอดมากๆเลยผลิตภัณฑ์ของเรานะคะ แล้วยังมีกลุ่มที่ 5 ก็คือกลุ่ม Growing More ซึ่งเป็นกลุ่มที่ช่วยให้เกษตรกรยิ้มได้ เพราะว่าช่วยลดต้นทุนเพิ่มผลผลิตนะคะ เริ่มจาก Transform Soil ที่ช่วยปรับปรุงดินนะคะ บำรุงดินก่อนที่จะเพาะปลูก แล้วเรายังมีปุ๋ย NPK ชนิดน้ำฉีดพ่นทางใบนะคะ อาหารรองอาหารเสริมของพืชก็มีนะคะ ครบวงจรเลยสำหรับกลุ่มนี้นะคะ แล้วกลุ่มสุดท้ายก็คือ Smart Creation ค่ะ ก็คือเครื่องทำน้ำแร่และน้ำด่างอัลคาแมกค่ะ ท่าน ที่ติดเครื่องนี้นะเหมือนมีโรงงานทำน้ำแร่น้ำด่างเป็นการส่วนตัวเลย ทำให้ท่านได้น้ำสะอาด ได้น้ำโมเลกุลเล็กนะคะ ที่จะนำพาแร่ธาตุเข้าสู่เซลล์ได้อย่างรวดเร็ว และได้น้ำที่เป็นด่างอ่อนๆทำให้ท่านมีสุขภาพแข็งแรงเสริมภูมิและห่างไกลจากโรคมะเร็งด้วยนะคะ อันนี้นะสุดยอดมากๆเลยผลิตภัณฑ์ของเรา ถ้าหากท่านสนใจผลิตภัณฑ์ตัวไหนนะคะ สามารถติดต่อมาที่ออได้เลยนะคะ และถ้าหากท่านเห็นโอกาสอยากจะที่จะทำการตลาด กับทางเรานะคะ ก็สามารถติดต่อเข้ามานะคะที่ 0984468228 ค่ะ วันนี้ขอบคุณมากนะคะ สวัสดีค่ะ